ทีนด้ไหมครับทีนีดนึหครับ这边的เนี่แล้วก็ฝั่งจะมาตหย่ด้วยนะครับ่ี่้ั่นครมเอกันนะไม่เจอกันนะราัี่เนี่ยเขาบกไม่เจอกันลองทำาัซี่ไว้สกูนะครับอ่ะทีนี้ต้องถามรู้สึกกันก่อนเลยนะครับว่า เจอแฟนๆเราหรอที่กันอีกความรื่งที่ประเทศไทยทราบมาได้เกือบๆ5ปีเลยนะคราวนี้กลับมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ就是已经跟我们泰国的粉丝呢，已经很多年没有见了，也再次来到泰国跟大家重聚，感觉怎么样呢？呃，首先很开心，然后也一直感受到大家的热情，呃，像泰国这个天气一样，非常的热情。呃，รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่ไม่ได้เจอพกคนเมานาน 然后其实呃跟大家已经、呃、四五年没见了，然后我上次来是我第一次第一部作品播出之后，然后来跟大家见面，然后非常感谢大家一直都喜欢我支持我，然后我现在来到这里，我觉得我已经有所成长，然后感觉大家的热情依旧没有变。 เขาบอกว่าไม่ได้เจอพวกผู้ทุกคนมาประมาณ4ีห้ปีแล้ว<ม>แรกที่มานะคะก็คือมาในผลงานชิ้นแรกของเขามาประเทศไทยเลวมาพบเจอกับทุกคนแต่ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากไม่ได้เจอมานาะนแต่ว่าความต้อนรับของทุกคนก็คือเหมือนเดิมนะคะคขอ้ะะโหอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับฝากบอ,อกดีด้วยค่ะว่าหัวยี่ฝากงผมมาว่าถึงอากาศเมืองไทยจะร้อนแต่ก็ไม่คอดเท่าเขานะคะ อาจ给你带话就是泰国的天气很热但是你更火热โอเคอ่ะครับเขาบอกขาอครับที่น่ละันมนเลยเนาะเออนะครับถามต่อไปนะครับในช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนอดีเลยอย่างนาองหนดีเขาบากปกติแล้วเนี่ยในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยน้องหนดีเขามีกิจกรรมทำอะไรบ้างครับอะไร 下一个问题就是我们现在是春节期间嘛，想问一下林毅这边平时春节期间的话，通常会做些什么？呃，其实从小在春节的时候，最好是能够跟家人在一起，然后吃团圆饭。呃，小的时候会放烟花，然后跟家人一起包饺子。好好啊 เทศกาลสดจีนนะครับก็เป็นช่วงเวลาสุดพิเศษที่อยู่ร่วมกับครอบครัวพราะพิงข้าวกับครอบครัวนะครับแล้วก็ออกไปจุดคูปแล้วก็แบบเล่นกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยทำให้บรรยากาศดีแบบว่าอบอุ่นนะคะก็คือใช้เวลากับครอบครัวเนาะใน้าวลานักงานหรือว่าิมฉลองไปพร้อมๆกันใช่แล้วก็มีการแบบขอบเกี่ยวด้วยว้าอันนี้ก็คือเป็นการตาม culture ใช่ไหมครับมีการขอบเอี้ยวกด้วยใช่แล้วส่งสัญญาณขอบครัวน่ารักมากๆเลยนะครับ ฉันมานะครับปีนี้เนื่องจากว่าเป็นปีแรกนะครับที่ในทีนไ่ได้มาฉลองตุจรจีที่ประเทศไทยของเราแล้วก็มีส่สยามปรกอนด้วยนะครับพร้อมกับฟแฟนแนคือเนื่องจากว่าหนึ่งทุกคับมาในรอบกปีแต่การกลับมาครัรงนี้มันพิเศษมากกว่านั้นมาฉลองตุรจีนที่สยามประกอนกับชาวเวีวยีทุกคนเนี่ยรู้สึกมีความพิเศษอย่างไงบ้างนะครับ 啊、呃，就是跟大家已经长时间没有见，然后今年的话呢，也是第一次在我们暹罗百丽宫跟我们泰国粉丝一起度过我们的中国新年，有什么比较大的感触？呃，比较大的感触，首先是大家看到大家很开心，然后很久不见，呃，其次是其实，呃，在这个时候，在这个季节，我家家乡的时候，其实是冬天会下雪，很冷的，但是。 เออ今年春节这个期间来到泰国感觉很舒服很舒适อเขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากที่มากันเยอะมากนะคะในวันนี้แล้วก็เขาบอกว่าบรรยากาศจะไม่เหมือนปกติที่เป็นเทศกาลตรุษจีนที่จีนราะว่าถ้าตามที่บ้านเกิดเ้าวนะตอนนี้เป็นช่วงหน้าหนาวจะมีหิมะตกแต่ว่านณะตอนนี้จะเป็นบรรยากาศเฉพาะของประเทศไทยนะคะที่ไม่เหมือนกันครัอบผมดีพิเศษเพราะว่าพวกเราทุกคนเลยนะ 在这边有一天的空闲时间啊，在泰国最想做什么呢？哇，那我觉得有太多想做的事情了。首先，我会吃泰国的美食，对，因为呃，其实我最爱吃的东西都跟其实都跟泰国有关，基本上呃，比如咖喱，然后榴莲。 เขาบอกว่าถ้าคุณถึงในประเทศไทยสิ่งที่อยากทำเยอะมากเยอะหลายอย่างเลยก่อนอื่นก็คือต้องกินอาหารไทยที่แสนอร่อยของเราแล้ก็มีผลไม้สดที่แสนเ่ยวช่อกอย่างเช่นบุรีรียนฑ์ต่างต กะลีหอมกะลีผัดโก๋หอกะลีกับปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยขอกินร้อนๆเลยนะคะที่มีวักนี้รอบๆมันเป็นอาหารไทยของเรานะคะที่น้องบอกว่ามีหลายๆอย่างคือความชอบของเขาต้องคือเกี่ยวกับประเทศไทยเราเลยนะคะโอ้แสดงว่าชอบชอบไข่ฟูมากๆชอบอาหารไทยใช่ใไหมมีหลายเมนูเลยที่น้องอยากทานใช่ไหมจือซื่อหลินอี้ซีเบียน非常喜欢泰国菜是吗 其很多菜我之前不知道是特เขาบอกว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีฟังเมนูไม่ได้รู้ว่าเป็นอาหารไทยแต่เริ่มเริ่ความรู้จักของวัฒนธรรมไทยต่างๆทำให้รู้ว่าอสรุปแล้วสิ่งที่ตัวเองชอบมีความเกี่ยวกับประเทศไทยหมดเลยอย่าเช่นอาหาร

รู้บอกว่าอาจจะเป็นเทศกาลตรุษจีนที่เหมาะกับการพาครอบครัวเขามาเที่ยวด้วยกันหนึ่งวันไม่พอสําหรับเขาเลยนะเนาะโอ้โหว่าประเทศไทยนี่ก็คือมีกิจกรรมให้ทําเยอะมากหรือสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าจะเป็นอาหารการกินต่างๆนี่จะพาครอบครัวมาเที่ยวที่ประเทศไทยเลยัะมากนะครับคืออย่างนี้ประเทศไทีย这边的话有非常ะ呃适合去旅游的地方啊，很多美食，所以你想带进来其实非常棒，就是觉得非常的可爱。 啊，来到我们讲到拉萨，你都去？想去哪里吗？啊，当然，拉萨、香格里拉、云南、如果说到泰国的旅游景点的话，你们这边有没有哪个地方是非常想去的、啊？我很多，我我知道很多。呃，其实我有时候在工作的时候，我、呃、会在网上自己用手机看，呃，就是看一些好看的风景，想象自己去玩过，然后就能放松一下心情，缓解一下压力，然后会看一些。 เออทั้งหมด的那个普吉岛对然后西海边嗯嗯เขาบอกว่าเป็นปกตินะคะเขาก็เดินสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยที่เขาอยากไปก็มีจํานวนมากเพราะปกติเขาการเล่นของรักษาใช่ไหมคราก็มีการค้นหาว่าสถานที่เที่ยวของประเทศไทยอะไรบ้างแต่สําหรับเขาเขาบอกว่าอยากไปภูเก็ตแล้วก็อยากไปแบบริมทะเลชายหาดมากๆครับผมอฮะโอ้โหนี่ก็คือมีหลายที่เลยเนาะที่อยากไปใช่ไหมครับ อ่ะนะครับแล้วสมมติว,ว่าเดี๋ยวหลังจากที่ไปรูปฉลองกุศลกับสยามพารานแล้วนะครับอยากรู้ว่าถ้ามีเวลามาช้อปปิ้งที่สยามพาราอนนะครับอยากจะซื้ออะไรให้กับตัวเองโอเคอยากซื้ออะไรให้กับแฟนๆของเขาอ่าโอเคอเคือสิ่งที่เราได้ 在有一天在我们暹罗百丽宫购物的时间，那林一的话呢会给自己买一些什么东西，或者是会介绍粉丝们买一些什么东西？其实我昨天有来稍微逛一下、嗯，对，然后我觉得这边呃很好，很很现代，很新鲜，感觉什么都能买到。就是我如果说给粉丝朋友们的话，我希望呃首先能送大家一些。 薄荷糖，对，能让能让大家有一个就是甜甜的感觉，然后让大家幸福，然后还很凉快薄荷糖。林依依说：“哇，其实呢，说到《三角卡拉》歌呢，嗯，昨晚妈喊哦，妈妈呢？” แนะนำจะซื้ออะไรให้แฟนของเขาบอกว่าอยากจะซื้อเป็นเออ่ให้แฟนเขบเป็นลูกอมหมิน่นลูกมอม,มหวานแต่ก็ทำให้ทุกคนสดชื่นด้วยค่ะโอ้โหจะากทานเป็นลูกอมหมิน่นครับลูกอมหมิน่นแต่ก็จะซื้อลูกอมมีความหวานแล้วก็สดชื่นด้วยนเนาะของค์งน่ารักมากที่เขาแบบอยากจะให้ทุกคนได้สดชื่นเนาะกับอากาศแบบนี้ใช่ไหม 的薄荷糖，对不对？比较清新的那感觉，对吗？对对对，然后，其次，买、啊、空调吧，我觉得，我觉得空调在那个泰国很必要，而且我觉得呃，泰国这边让我感觉空调很棒。呃，其实我来之前以为很热，但其实来到这边之后，我基本没有怎么出汗，嗯，基本上在室内有的时候还会微有点小冷，我基本都穿着一个小外套，对吧。 เขาบอกว่าสิ่งที่2ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนซื้อนะคะแองคาดิชนเดอร์ค่ะะแอค์เพราะว่าเรองของากแต่วอนแรกเราทำการตั้งกาเพราะว่ากระเทศไทรอนมากแต่ประกวแล้วมาที่ประเทศไทยมาเข้ามาที่ขัระดกของเรานะคะรู้สึกว่าไม่ร้อนเลยค่ะแอง์ของประเทศไทยดีงามมากๆเริ่มเลยนะคะแล้วผมฟาบอกอย่ดน oui, ีได้ไหะถ้าร้อนให้เปิดแอร์อยากมีคมพรดให้เปิดใจนะครับ 如果热建议大家开空调但是如果想大家开心那就要把心扉敞开给大家่อากครับมานะครับเดี๋ยวเย็นวันนี้จบจากกิจกรรมของเราช่วบ่ายเราจะได้เจอน้องอีทีเนี่ยไปร่วมกิจกรรมในที่ีเปิดด้วยนะครับ

ช่วงเย็นด้วยนะคะจะมีในลุปมุกมุมมองแบบความเป็นจีนแบบวัฒนธรรมจีนมาเข้าร่วมในส่วนเทศกาลตุ่จีนที่ปาร์ตี้ด้วยอยากให้ทุกคนติดตามช่วงเย็นนี้ด้วยครับผมเย็นนี้ไปไหมหรกอว่าไปไหมไปนะจีแหันซานตาจะตงชื่อมาเดี๋ยวทั้งหมดนี้เขาจะไปร่วมให้กำลังใจคุณด้วยในช่วงเย็นวันนี้นะคะอ่ะคำถามต่อมานะครับตุ่จีนเนี่ย ต้นปีใหม่ของชาวจี๋เนาะอยากดูครับว่ามีนิวเดียลเลสโซลิชัอะไรบ้างนะครับสำหรับน้องเด็กดีครับช่วงป的话，那种未新年其实就是新的一年的开始。想问一下林一这边的话，有哪些新年愿望？新年愿望，我觉得在这里我最想说新,新的愿望，以后可以多来泰国玩，多来泰国跟大家见面。呃，跟大家很长时间没见面了，就是分享大家，这次很开心。 เขาบอกว่าส <Kos an> ําหรับเขานะคะยากจะได้นะคัมีโอกาสปล่อยๆมาประเทศไทยมาเจอกับทุกคนเพราะว่าถ่านหายไปช่วงระยะหนึ่งที่ไม่ได้เจอกันครั้งนี้มารู้สึกดีใจมากๆเลยนะที่ได้เจอทุกคนในตรงนี้นะคะับโอ้โหนี่คือหนึ่งใน New Year Resolution ของปี้เลยนะครับยักมาเจอกับแฟนๆที่มาเลยแบบปล่อยๆด้วยโอ้น่ารักมากๆเลยนะครับเอาล่ะสุดท้ายแกันนะครับ 个我们来，接下来的话呢，有请李一给大家送一下新年的祝福，可以说一下泰语吗？嗯、呃，新年的祝福就祝大家呃龙年大吉，然后发大财。呃，我试一下用这个泰语学了一句祝福的泰语吉利话。呃，我想一下啊，嗯。 ไทยทุกคนมทยทุกคนปีนี้รยบับคนทุกคนปี้รงังนดีๆสุดยอดนปีมน้นะคะมันว่าแข็งแรงรับรวยเงินทองและแงแห่งรรังนะคอนะครับโอ้น่าปนวที่ดีมากๆเลยนะครับ สวัดีครับอยากให้ผู้จัดงานที่เดินมาบ้าเราจะมีผลงานอะไรของนักเนีให้เราได้ติดตามเพิ่มเติมไหมครับงดี๋ยวไม่เอาเอซที่ แล้วก็มีสองเรื่องที่อยากจะเคนดูเร็วๆนี้นะคะเสี่ยงเสี่หีเว้นหน่วยหัวแล้วก็เปียด้วหวตรงซิมีอีก2เรื่องนะคะพี่กำลังจะออนแอร์ที่หายไปให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะครับ๋องก็อย่าลืมติดตามกันะจัดูกันเ เค็กๆทุกคนตั้งตาเราเลยมาลมาชมผลงานของน้องเด็กีของเรานะครับวันนี้สรุปว่ากเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้ถึงประเันได้รูปพูดคุยแล้วก็ได้เห็นมุมมงหดีในมุมต่างๆที่น่าทักและก็สดใสมากด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องอด็กีของเราแล้วขอสู้กับน้องเด็กีด้วยนะครับ میں چوکیر کہانی ہے نا